สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ครูก็จะมาสอนวิธีการผสมสีน้ำตาลค่ะ การผสมสีน้ำตาลให้เราตั้งจากสีสองสีนะคะ ก็คือสีแดงแล้วก็สีเหลือง ผสมกันให้เป็นสีส้มก่อนค่ะ ใส่สีแดงเข้าไปในสีเหลืองค่ะ ผสมให้เข้ากัน หลังจากที่เราได้สีส้มแล้วนะคะ ต่อมาให้เราผสมสีดำหรือว่าสีน้ำเงินเข้มลงไปค่ะ วันนี้ครูไม่มีสีดำนะคะ ก็เลยใช้เป็นสีน้ำเงินเข้มของซากุระค่ะ เบอร์ 43 แต่ถ้านักเรียนมีสีดำก็สามารถใช้แทนกันได้เลยนะคะ สีส้มก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลค่ะ นักเรียนสามารถใช้สีดำได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่านักเรียนจะต้องระวังนิดนึงอย่าใส่สีดำเยอะเกินไปค่ะ เราก็จะได้สีน้ำตาลแล้วค่ะ ถ้าเราต้องการสีน้ำตาลอ่อนนะคะ เราก็เพิ่มสีขาวเข้าไปค่ะ ค่อยๆเพิ่มสีขาวไปเรื่อยๆ สีก็จะอ่อนลงค่ะ เราก็ได้สีน้ำตาลแล้วค่ะ 5 สี นักเรียนสามารถที่จะผสมสีน้ำตาลได้หลายสีมากเลยนะคะ จากวิธีการผสมสีขาวเพิ่มเข้าไป สีก็จะค่อยๆอ่อนลงค่ะ ถ้าหากว่าเราอยากได้สีน้ำตาลที่มันออกเป็นสีน้ำตาลเหลืองมากกว่านี้ เราก็เพิ่มสีเหลืองเข้าไปค่ะ ใช้วิธีการลดค่าน้ำหนักสีด้วยการผสมสีขาวเข้าไปค่ะ เหมือนเดิมเลย ลองใส่สีแดงเพิ่มเข้าไปค่ะ ก็จะได้สีน้ำตาลอีกเฉดหนึ่งค่ะ ที่เป็นสีน้ำตาลอมแดง การผสมสีไม่มีสูตรตายตัวนะคะ เราต้องทดลองไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆผสมสีขาวค่ะ เพิ่มเข้าไปเหมือนเดิม ค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นวิธีการผสมสีน้ำตาลค่ะ ให้นักเรียนตั้งจาก2สีหลักนะคะ ก็คือแดงกับเหลือง ผสมกันให้ได้สีส้ม พอเราได้สีส้มแล้วให้เราใช้สีน้ำเงินหรือว่าสีดำสองสีนี้แทนกันได้นะคะ ใส่เข้าไปในสีส้มนิดนึงค่ะ หากต้องการให้สีอ่อนลงนะคะ ก็ให้ใช้สีขาวเพิ่มเข้าไปค่ะ สีก็จะค่อยๆอ่อนลงตามลำดับค่ะ หากนักเรียนคนไหนมีคำถามก็สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ